สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางของโต๊ะตัวนี้กันค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมที่เรานำมาวางไว้ด้านหน้าของวัตถุนะคะ ค่า VD นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม ANG OFSET ค่ะ ค่ะและสำหรับกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTALSTATION ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GM-52 ค่ะ และสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม ANG OFSET นะคะ จะยากง่ายยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม ANG OFSET นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถนำเป้าปริซึมนะคะ มาวางตรงจุดกึ่งกลางของวัตถุนั้นได้นะคะ แต่เรานะคะจะทำการนำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในจุดด้านหน้าแทนนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางของโต๊ะตัวนี้กันค่ะ แล้วสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม ANG OFSET นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะค่ะและสำหรับขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม ANG OFSET นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเซตค่าตัวกล้องก่อนนะคะ โดยการตั้งลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวนะคะ เมื่อเซตค่าตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มการเข้าโปรแกรมนะคะ โดยการกดที่ปุ่มหมายเลข1หรือว่าปุ่มยิงระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจที่ F4 ค่ะ แล้วกดเข้าที่ F1 Offset ค่ะ โปรแกรม ANG OFSET นะคะ จะอยู่ที่ F1 นะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมที่เรานำมาวางไว้ด้านหน้าของวัตถุนะคะ แล้วกด Mask ที่ F1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะราบออกมาให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า HD ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะราบจากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมให้เรานะคะ ค่า HD ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่1เมตร51เซนกับอีก7มิลนะคะ ถ้าเราต้องการดูค่าระยะแนวดิ่งนะคะ ให้กดที่ปุ่มหมายเลข1อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่า VD นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ ถ้ากดที่ปุ่มหมายเลข1อีกครั้งหนึ่งนะคะ SD ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่า slope ของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม ANG OFSET ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม ANG OFSET ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ สาขาตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 02-181-6844 หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ของกล้องรุ่นไหนยี่ห้ออะไร ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ